สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้มาเอาไว้พาไปเบิ่งแคมเนาะ เอาแคมใส่โกดังไว้ใกล้อีหมดละ ไปเอามาตากแดดก่อนเนาะ เอามาตากแดดไว้เลาะก่อน อืม หน้าฝนละหกหกพี่น้องเลย หน้าแรงก็อีเป็นแดพอหน้าฝนมากะ อีหกซะนี่นี่ นี่ ใกล้จะหมดแล้ว น้องเอ้ย อันนี้เครื่องรูดแคมเนาะ โน่บกัดหรอวะ เครื่องรูดแคมเดี๋ยวเอาแคมกันเนาะพี่น้องเนาะ ไหลหูไหลตากจะว่ากันเด้อเพราะว่า เบิดแล้ว กันเนาะ ส่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ตากแดดไว้จักหน่อยก่อนเนาะ เอากองไว้แล้วมันเอามันอ้ำเนาะ ตากแล้วหอลิง่ายดี อีกไม่เดือนเดียวก็เบิดแล้วเนาะมาเลืออะไรละ อืม ตากแดดจักหน่อยก่อน ตากแล้วมันก็อีลิง่ายเนาะ อันนี้ก็พอลิได้แล้ว แต่ด้ามก็จะหมดแล้ว ด้ามมาเรื่อยแล้ว หาด้ามก่อนมั้ยเนี่ย เตรียมนั้นเตรียมนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ อัน เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้เนาะเตรียมนั้นเตรียมนี้เนาะเฮ็ดไม่กวาดก็ได้ อันนี้กะลิไว้แล้วนี่ ลิไว้งามๆแล้ว นี่ เตรียมไว้ เฮ็ด ต่อเนาะอุ้ย วางดีๆกันปึ๊บ เดี๋ยวมันเสียกมัดอีรุด <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว อ่าคลิปหน้าค่อย ไลฟ์สดเบิ่งอ่าพูดคุยเฮ็ดไม้กวาดให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อน ถ้าท่านใดสนใจ อ่าดอกแคมก็สั่งจองไว้เด้อเดี๋ยวปีหน้าป้าอีได้รับซื้อไว้ให้ได้หลายเนาะ ปีนี้เอาไว้ตันหนึ่งแล้วบ่พอเนาะแคมแคมแห้งไว้ตันแคมกระสอบ เอาไว้ตำตันหนึ่ง แคมที่เป็นฟุตๆเอามาตีเองนี่นั้น เอาไว้พันฟุตเนาะ ก็ยังบ่พอเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอ่า ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ช่วงมันออกกันเด้อค่อยมา อ่าทักทายทักมาหาป้า แล้วคนที่ เออมีให้มีแคมเนาะ คนมีแคมก็เตรียมตัดมาขายให้ป้าเด้อจ้ะ ป้าอีรับซื้อช่วงนั้นนะ ช่วงแคมสดป้ารับซื้อ แม่นให้เอามาป้าก็บ่เคยให้ไล่กลับจากคนเนาะ รับซื้อจนบอกว่าพอแล้วเด้อป้าบ่เอาอีกแล้วพอแล้วเต็มแล้วพู้นแนวจัง จังเสาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า